ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Chai Channel <coughs> ก็นะ ต่อจาก part ที่อ่ะ <sighs> เล่าใหม่สิ <coughs> ก็นั่นแหละ ก็ต่อจาก part แรกเลย เร็วสิครับ ก็จากที่พูดไว้ part แรกก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะลืมชื่อว่ะ เคลียร์ quest กันนะครับ ก็ เอาแล้วเหรอ เออสิครับ ก็คือจะมาเคลียร์ quest กันนะครับ เอาปลดล็อกปืนนู่นนี่นั่นนะครับ ก็นั่นแหละนะ จริงๆนะเพื่อนแม่งบอกว่าให้ละทิ้งไอ้ channel นี้แล้วไปทำ channel มันซึ่ง พอจะไปทำกับมัน มันบอก จริงๆก็ไม่ได้อยากทิ้งหรอกว่านั่นแหละ เออ อ่ะ ก็เลยจะบอกว่า อ่ะ งั้นเดี๋ยวอัดไปเลยเปล่าอย่างเนี้ย แม่งบอกไม่ลงอ่ะ ขี้เกียจลงอ่ะ ฮะ สรุปยังไงกันแน่เนี่ย เออ แม่งนะ เออ ก็นั่นแหละ เผาสดแม่งเลย <laughs> ไม่ใช่ละ ก็นั่นแหละ ก็เลยไม่ไปกับแม่งละ อยู่ตรงนี้แหละ ดีละ สบาย เออ <laughs> กับไอ้บีมนั่นแหละ ไอ้นั่นแหละ จะแม่งไม่ได้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ช่องของแม่งมาเล่นต่อ กูพูดอยู่ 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 อุ้ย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  กูพูดอยู่เมื่อกี้ กูพูดอยู่เมื่อกี้ กูพูด ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอ ฮะ อีกแล้ว ตายซะมึง ตายซะมึง โอ้ นะ แม่ แล้วเหรอมึง มา มา ไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งนะเนี่ย แม่ง นะ เอา เอา มึงอะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ย จะมา เอา โอ้ย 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 ชอบรุมกูเนี่ย อะไรเนี่ย มึงสู้กันเองไม่ได้เหรอ มารุมกูทำไม ชิบหาย โอ้ย ฮะ เนี่ย ไม่สู้กันไปล่ะ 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 เอ้า รุมกูอีกแล้ว ไอ้สองตัวนี้มึง เอาไปดิ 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 ก็มาเคลียร์ quest ให้ได้ 50 ตัวนะ เออ มา อยู่ไหน ยิงไปดิ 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 สองตัวกูจำได้ มึงอะ ยิงไปดิ ยิงไปดิ ตายซะ มึงอีก มึงอีก โหเหี้ย แรงจังวะสะเนี่ย ลูกซองไกลอะ โอ้โห เกือบ เกือบ มาต่อ ซองไกลแรงจังวะ ทำไมทำไม่ได้เลยวะเราแม่งนะ มา เอา โอ้ย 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 เหมือนใครยิงอยู่ นี่ไง มึง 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 เอา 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 ต่อ อยู่ไหนเนี่ย เอาไปดิ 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 <laughs> โหด บอกเลย โหดกับคอมนี่แหละแม่ง ตึ๊บ ตึ๊บไปดิ ตึ๊บ โอ้ย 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 ไม่ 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 ที่วิ่งเข้าหานี่ไม่ใช่อะไรเลย แม่งโยนระเบิดมา นั่นแหละ โยนระเบิดมาให้ถอยหลังแหละ ไม่ใช่แล้ว ถอยหลังก็โดนระเบิด เดินหน้าก็โดนแม่งยิง ก็ถือเป็นการวางแผนที่ดี แต่กาก กาก สู้คนพลิ้วไหวอย่างกูไม่ได้หรอก มันต้องพลิ้วไหวเข้าไว้ น้องสาว โอ้โห <laughs> แม่งฟังได้ดีเหมือนเพลง The Sims เนี่ยนะ เอาตรงๆ ไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละ แม่งช้าเหลือเกิน มาต่อ เออ ต่อดิ เร็วดิ เร็ว เร็วดิ เฮ้ย โอเค มาละ ต่อเลย เฮ้ย ต่อเว้ย เอาไปดิ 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 เป็นไงล่ะ แม่งเหมือนเสียงท่อแป๊บอะ ดูดิ เมื่อกี้พอยิงแม่งเหมือนเสียงท่อแป๊บ ยิง ที่ใครเล่นประทัด ใครเคย ทุย ใครเคยเอาประทัดเนี่ยไปยัดใส่ท่อแป๊บอะ แล้วจุดอะ แล้วเอาท่อแป๊บโยนไปอะ แม่งจะปุ้ง นั่นแหละ เหมือนน้ำใส่ขวดนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายให้มันยาวทำไม ทำไมมึงไม่รีโหลดวะ เอ้ย มาดิ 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 มา มา โอ้ย ไม่นะ ไม่ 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 ชู ไม่ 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 โอ้ย ไม่ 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 มึง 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 โอ้โห เอ้ย คือเนี่ยเกลียดแม่งตรงเนี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งชอบคือแม่งวิ่งเร็วไง แล้วแม่งชอบมาตุ๋ยตูดอะแม่งเป็นเกย์อะเออ แม่งชอบมาตุ๋ยอยู่ข้างหลังอะ โอ้โหเหี้ยนี่ด้วยไอ้เหี้ยนี่อีกตัวหนึ่ง ไม่ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย มึงกระโดดหนีทำไมเนี่ย แม่ง มึงสัมผัสได้ใช่ไหม สัมผัสได้ใช่ไหม สัมผัสได้ใช่ไหม โอ้ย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 เจ็บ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  เอาไปดิอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งมันตายเรียบร้อยโอเค เร็ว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  โอ้โหไอ้เหี้ยนี่เกลียดมากเลยไปตายแล้วโอ้ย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  โดนอีกนัดหนึ่งแม่งไม่โดนเฮ้ย กัดกันต้าเลยกัดกันต้าเลยบอกเฮ้ยเออ อะไรเนี่ย เถอะเว้ย ต่อ เอาไปดีเอาไปดี เอาไปดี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  โอ้นะ เออไปเอาโอเค ตอนแรกก็อาจจะแคสไปครับเพื่อนนะแต่ว่าคือ อุปสรรคโคตรเยอะเลยแม่งพอเขาเรียกอะไรอะ เข้ากันได้ปุ๊บใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นเลยไหม ไฟตกปึ๊บ แบบโอ้ แล้วคือแม่งแบบนะ เคยขี้เกียจแม่ง เข้าลองหลายทีแล้วแม่งก็ไม่ได้แบบโคตรเซ็งเลย เออ นะครับ มา เร็วเด้ ช้า เร็วดิ ช้าชิบหายเลยเร็วมา ก็เล่นสถานนี้แหละแม่งง่ายดี นะ ก็จะได้ละ ทำภารกิจนี้เสร็จก็จบคลิปนี้ละ เป็นไงล่ะ สายไกลเว้ยสายไกล สายการบินแอร์ไอไกลอ่ะรู้จักเปล่า แอร์ไอไกล สายการบินอะไรวะเนี่ย ไม่มีทางยิงโดนกูหรอกบาซูก้าบอกเลย มายังไงมึงนี่มายังไงมึงนี่อ่ะ แม่งเป็นเกย์ป่ะวะไม่ถอดเสื้อมันใช่เลยอ่ะ ไม่ทางยิงกูโดนเว้ยถ้าเกิดไม่ลงพื้นอ่ะ เออ นะ โหเฮ้ยยิงกูอยู่นี่หว่า ปึ๊บ ป้างเลยดิรออะไรเอาไปดิเอาไปอีกนัดเอาไปอีกนัดตายแล้ว เอาเฮียนี่เอาอีกแล้วเหรอ เอาโอ้ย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 แม่งเอ้ยเกลียดแม่งเนี่ย มาต่อ ถือว่าจะเป็นเฮียนี่เหรอบอสไอ้นี่เหรอโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อ่ะมาเอาดิเอาไปดิเอาไปแดก เอาไปแดก โอ้ยไม่เอาไม่ไม่ โถ่เอ้ยไปละไปละ ไปละไปละ <laughs> โอ้โห ไม่มีทางบอกเลย ไม่มีทาง ไม่ โอ้โห ไม่มีทาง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  โถ่เอ้ยหนีเหรอ แน่จริงอย่าหนีเด้เจอเอ้ย กากว่ะหนีเนี่ย เออโดนตัวเอง ไปไหนมึงจะขึ้นมาทำไม ไม่มีทางโดนกู บอกไว้ก่อนไม่มี ทางบอก ให้ เฮือเหี้ย เฮ้ยคือไอ้ปืนนี้โกงมากแล้วนะถ้าเกิดคนไม่ได้เล่นสายอึดอย่างผมเนี่ยผมเล่นสายเร็วไงแม่งมา ตึงตึงตายครับพี่น้องบอกเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวให้ดูของรางวัลดีไหมนะเดี๋ยวให้ดูภารกิจต่อไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวดิ เร็วสิครับ หมวกป้องกัน จลาจล โอเคครับรับพอครับไม่ยังไม่ติดตั้งครับจบครับโอเค สุดก็จะเป็นภารกิจอะไร ช้าว่ะเฮ้ยเร็วเด้ เร็วดิมาละ ไป รู้สึกจะเป็น ซีเล่นที่อะไรต้องเป็นอันนี้มา ให้กูฆ่าศัตรูด้วยปืนพกในโหมดผู้เล่นหลายคน มาซื้อก็ได้วะ 15,000เนี่ยซื้อก็ได้วะ งั้นเดี๋ยวจบแต่เพียงแค่นี้นะครับคลิปนี้โอเค